เรียบร้อยท่านผู้ชมผมเตรียมเห็ดเตรียมเต้าหู้เตรียมดอกไม้จีนเตรียมวุ้นเส้นพริกแล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับและส่วนผสมมี2อย่างครับมีหวานกับเค็มซีอิ๊วกับน้ำตาลทราย ผมก็ใส่น้ำมันลงไปในนี้ก่อน ผมอยากจะผัดของที่เขายังดิบอยู่ก่อนก็คือเห็ดฟางครับกับเห็ดโคนหลวงที่เมื่อกี้เราหั่นบางๆนะครับผัดรวมกันกับน้ำมันก่อนผัดไฟแรงสักหน่อยก็จะดีนะครับให้เขาหอมๆ เอาละ ผมได้เห็ดผมเป็นสีเหลืองแล้ว ผมก็จะใส่วุ้นเส้น ของเรานี่ ใส่ลงไปผัดก่อน เราเสร็จแล้วผมก็จะใส่ถั่วฝักยาวไปด้วยเพื่อทำให้เขาสุกอยู่ในนี้ก่อนนะครับแล้วก็ใส่เห็ดของเราทั้งหมดลงไปเลย ดอกไม้จีนครับ เวลาเขาติดท่านผู้ชมก็ขูดๆอย่างนี้ออกนะครับเพราะว่าแน่นอนครับว่าวุ้นเส้นของเราเนี่ยถ้าไม่มีไข่มันก็จะไม่ร่อนจากกระทะมากเท่าไหร่เขาก็จะติดเหมือนกันนะครับแต่เราก็พยายาม ขูดแล้วกันเพราะจะได้หอมครับ เป็นเมนูที่มีโปรตีนนะครับท่านผู้ชมอย่างที่บอกไปแล้วว่ามีทั้งเต้าหู้แล้วก็มีทั้งฟองเต้าหู้แล้วก็เห็ดต่างๆครับ ผมปรุงรสด้วยซีอิ๊ว แล้วก็ น้ำตาลทรายหน่อยครับ จากนั้นเสร็จแล้วก็จะใส่เต้าหู้เหลืองนะครับ ผมได้พริกชี้ฟ้าแดงลงไปด้วยผมขอชิมหน่อย จืดไปนิดนึงผมเพิ่มซีอิ๊วหน่อยนะครับ ใช้ไฟอ่อนนิดนึงครับเพราะอยากจะได้ความชื้นเข้าละอุลงไปในเห็ดทั้งหลายนะครับโดยที่ซอสก็จะ ซึมเข้าไปกับเห็ด ก็เป็นอย่างนี้นะเปิดเบาๆไว้สักครู่ครับ เปิดไฟอ่อนๆอย่างนี้นะครับผมอยากจะให้ไอความชื้นจากเห็ดจากซอสปรุงรสของเราเนี่ยได้มีกลิ่นไอกลมกล่อมอยู่ในนี้เหมือนกับเราอบหม้อดินเนี่ยนะครับสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะหอมมากขึ้นครับ โอ้ เอาละละ สุกเรียบร้อยท่านผู้ชมครับ แล้วก็ ผมก็จะตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟ ท่านผู้ชมครับเป็นแบบไม่แฉะมากนะครับนี่แหละครับวุ้นเส้นผัดเห็ดเจครับท่านผู้ชมเรียกว่าเหมือนกับคั่วเล็กๆแต่ว่าจะหอมมากเลยครับเดี๋ยวไปชิมกันดูครับ เราก็จะต้องมาชิมกันหน่อย เราได้ความหอมของเห็ดนะครับท่านผู้ชมที่เราหั่นแล้วก็ผัดกับน้ำมันเนี่ยจะหอมช่วงนั้นนะครับและจากวุ้นเส้นที่เราอบหอมกลุ่นนะครับหอมซีอิ๊วนะครับแล้วก็เป็นเมนูเจแท้ๆเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับสำหรับในช่วงกินเจแบบนี้นะครับที่ผมนำฝากท่านผู้ชมกันนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ปรุงกันในครัวครับแต่ก่อนที่จะไปชมอีกสูตรหนึ่งในครัวที่จะปรุงอาหารให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยครับผมมีข่าวดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับในช่วงเทศกาลบุญแบบนี้เนี่ยผมขออาสาเป็นสะพานบุญบอกต่อข่าวสารดีๆให้ผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันฟังสวดมนต์สร้างบุญครั้งยิ่งใหญ่กันนะครับกับงานพิธีประชุมธรรมมหามณฑลพิธีแห่งพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์กวนอิมพันกรโดยทางมูลนิธิมาชังซื่อประเทศไทยและมูลนิธิเมตตาธรรมได้ร่วมกันจัดขึ้นในวันที่ 5 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาทางมูลนิธิจึงขอกราบนมัสการเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานมหามงคลนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อรับพรอันประเสริฐเป็นสิริมงคลกับตัวท่านเองด้วยนะครับ
ช่วงกิเลนคู่ชวนชิม
สวัสดีค่ะ พบกับอ้อมในช่วงกิเลนคู่ชวนชิมนะคะ และนี่ก็อยู่ในช่วงของเทศกาลกินเจค่ะ และวันนี้อ้อมก็อยู่ที่ร้านครัวคุณเชิญนะคะ และที่สำคัญเจ้าของร้านที่นี่เนี่ยนะคะ เป็นอดีตดาราชื่อดังค่ะ นั่นก็คือพี่เอเชิญจุตินะคะ เดี๋ยวตามอ้อมไปพบกับพี่เอกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เอ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะเชิญ
โอ้โห ร้านน่ารักมากๆเลยค่ะร้านครัวคุณเชิญนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ร้านนี้จริงๆแล้วเป็นร้านมังสวิรัติหรือว่าเป็นร้านอาหารเจ
จริงๆร้านเพียเนี่ยทำเป็นมังสวิรัติทั้งหมดนะคะแต่พอดีว่าช่วงเจเนี่ยค่ะเรียกว่า 90% นะคะทำเป็นเจหมดเลย
ค่ะ อ๋ อ วันนี้พี่เอมีเมนูเจอะไรเด็ดๆมาแนะนำอ้อมกับคุณผู้ชมบ้างคะ
วันนี้คิดว่าน่าจะเป็นเส้นใหญ่นะคะแล้วก็ผัดแบบว่าคั่วกับเห็ดค่ะต้องขอตัวไปเตรียมก่อนนะค่ะ
ขอบคุณค่ะ เมนูเส้นใหญ่คั่วเห็ดเจ นำเส้นใหญ่มาผ่านน้ำแล้วพักไว้ ใส่น้ำมันในกระทะเล็กน้อย ตามด้วยเห็ดต่างๆ ใส่เส้นใหญ่ที่พักไว้แล้วนำมาผัดให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาวและพริกไทย เพียงเท่านี้ก็ได้เมนูเจแสนอร่อยแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ เส้นที่นี่นะคะ เหนียวนุ่มกำลังดีค่ะ เมื่อมาคลุกเคล้านะคะ กับเห็ดทั้ง 4 ชนิดแล้วนะคะ เยี่ยมยอดไปเลยคุณผู้ชม ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ อาหารเจอร่อยๆทางรายการก็มีผลิตภัณฑ์ตรากิเลนคู่มอบให้ค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่ต้องการร่วมสนุกกับทางรายการ กติกาง่ายๆค่ะเพียงส่งซองเปล่ากิเลนคู่พร้อมชื่อที่อยู่มาร่วมชิงโชค อิ่มอร่อยรับโชค 2 ชั้นกับกิเลนคู่แจกทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์และสร้อยคอทองคำหมดเขต 30 พฤศจิกายนนี้นะคะ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีทั้ง 4 ท่านประจำเดือนกันยายน พ.ศ. 2557 ค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์กิเลนคู่เหนียวนุ่มอร่อยคุ้มราคา